22 มกราคม ภาษากาย บิดาแลเห็นเขาก็มีความเมตตา จึงวิ่งออกไปกอดคอจูบเขา ลูกาบทที่ 15 ข้อ 20 ข้อพระคัมภีร์นี้อธิบายถึงภาษากายของพ่อในเรื่องบุตรหลงหาย เป็นภาษากายที่แสดงถึงความรัก การอ้าแขนรับ แสดงถึงการยอมรับ คุณสามารถนึกถึงท่าทางของพี่ชายคนโตของเขาได้ไหมว่าเป็นอย่างไร ฉันสามารถวาดภาพได้ว่าเขากำลังยืนอยู่ข้างหน้าคุณพ่อ ยืนกอดอกและใบหน้าแสดงถึงความไม่พอใจ การยืนกอดอกหรือการนั่งไขว่ห้าง แสดงถึงการไม่ยอมรับและไม่ชอบ คนที่เอามือกอดอกกำลังส่งสัญญาณว่าอยากให้คุณน่ะไปไกลๆ มันเป็นการปกป้องตัวเองจากการเข้ามาใกล้ของคุณ และยังแสดงถึงการปฏิเสธด้วย เมลิซาได้แต่งงานกับผู้ประกาศศาสนา ซึ่งจะต้องเดินทางตลอดเวลา เกือบทุกๆสบาโต พวกเขาจะได้ไปเยี่ยมโบสถ์ที่ไม่ซ้ำกันเลย เนื่องจากสามีของเธอมักจะต้องขึ้นไปเทศนาเสมอ ดังนั้นเมลิซาจึงมักจะต้องนั่งอยู่คนเดียว ฉันแปลกใจจริงๆ ทำไมถึงไม่มีใครมานั่งข้างๆฉันเลย เธอเริ่มคิดทุกๆสัปดาห์ เมื่อเธอต้องนั่งอยู่คนเดียวในแถวที่ว่าง ผู้คนดูเหมือนจะพยายามหลีกเลี่ยงฉันด้วยเหตุผลบางอย่าง ต่อมาวันหนึ่ง เธอสังเกตเห็นท่าทางของตัวเองว่า เธอกำลังนั่งอยู่ตรงปลายสุดของเก้าอี้ยาว นั่งไขว่ห้างและกอดอกด้วย ด้วยตำแหน่งการนั่งและท่าทางของเธอ เป็นการไล่ให้คนอื่นออกห่างไป โดยไม่ได้ตั้งใจ ภาษากายของเธอกำลังพูดกับทุกคนว่า อยู่ไกลๆจากฉันหน่อย ฉันไม่ต้องการให้ใครมานั่งกับฉัน แถวนี้น่ะเป็นของฉันคนเดียว ในสัปดาห์ต่อมา เธอได้ทำการทดลองเรื่องการสื่อสาร เธอนั่งตรงเกือบจะกลางๆเก้าอี้ยาว นั่งปล่อยขาและแขนให้อยู่ในท่าพัก เธอยิ้มและพยักหน้าให้คนที่หันมามองเธอ เก้าอี้ยาวแถวนั้นก็เลยมีคนมานั่งเต็มทั้งสองด้านของเธอ ภาษากายของเธอตอนนี้กำลังพูดว่า กรุณามานั่งด้วยกัน ฉันอยากจะแบ่งที่นั่งให้คุณ และอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณนะ ถ้ามีใครบางคนกำลังยืนกอดอกอยู่หน้าตึก บางทีมันคงจะไม่ใช่เวลาที่ดีนักที่จะไปชวนเขามาเล่นเกม และถ้าผู้หญิงคนไหนกำลังนั่งอยู่ในท่าไขว่ห้างและกอดอก บางทีเธออาจจะไม่รับนัดคุณผู้ชายที่ไปชวนเธอเที่ยวก็ได้ เราสามารถสื่อการปฏิเสธด้วยการนั่งในท่าไขว่ห้างและกอดอก และเราสามารถสื่อถึงการยอมรับได้ โดยการอยู่ในท่าที่สบาย ปล่อยแขนและขาให้พัก